ครับรางวัลเลขหน้า 3 ตัว 2 ครั้ง รางวัลเลขท้าย 3 ตัว 2 ครั้ง ได้ทำการทดลองออกครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการทดลองออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว พร้อมแล้วจะทำการทดลองออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดประจำวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2565 เลขที่ออก 6 9 6 9 ฟังอีกครั้งนะครับ รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดประจำวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2565 เลขที่ออก 6 9 ครับรางวัลเลขหน้า 3 ตัว 2 ครั้ง รางวัลเลขท้าย 3 ตัว 2 ครั้ง พร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย 2 ตัว ได้ทำการทดลองออกครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการทดลองออกรางวัลใหญ่ รางวัลสุดท้าย พร้อมแล้วจะทำการทดลองออกรางวัลใหญ่ รางวัลสุดท้าย รางวัลใหญ่ รางวัลสุดท้าย งวดประจำวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2565 เลขที่ออก 3 9 0 5 8 1 3 9 0 5 8 1 ฟังอีกครั้งนะครับ รางวัลใหญ่ รางวัลสุดท้าย งวดประจำวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2565 เลขที่ออก 390581 ครับรางวัลเลขหน้า 3 ตัว 2 ครั้ง รางวัลเลขท้าย 3 ตัว 2 ครั้ง พร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย 2 ตัว และรางวัลใหญ่รางวัลสุดท้ายได้ทำการทดลองออกครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทาง